ผมเป็นช่างภาพสารคดี งานของผมคือการเดินทางไปบันทึกภาพในที่ที่น้อยคนจะไปถึง และเมื่อปีก่อน ผมได้รับงานให้ไปถ่ายภาพชุดธรรมชาติ โอบกอดซากอุตสาหกรรม ที่เหมืองดีบุกเก่าแห่งหนึ่ง ในหุบเขาลึกของจังหวัดยะลา ภาพตัวอย่างที่ผมเห็นในอีเมล มันคือภาพของบ่อเหมืองขนาดยักษ์ ที่ตอนนี้กลายเป็นทะเลสาบสีครามสด สวยงามจนแทบไม่น่าเชื่อ มันคือความขัดแย้งที่สมบูรณ์แบบ ความโหดร้ายของการทำเหมืองในอดีต กับความสงบนิ่งของผืนน้ำในปัจจุบัน ผมเดินทางไปที่นั่น จ้างคนนำทางชาวบ้าน พาผมบุกป่าเข้าไป จนกระทั่งถึงขอบบ่อเหมืองมรณะแห่งนั้น มันใหญ่และสวยกว่าในรูปถ่ายมาก แต่มันเป็นความสวยที่น่าขนลุก ผืนน้ำสีครามนั้น นิ่งสนิท ไม่มีระลอกคลื่น ไม่มีแม้แต่แมลงบินอยู่เหนือผิวน้ำ และที่แปลกที่สุดคือความเงียบ ผมไม่ได้ยินเสียงนก ไม่ได้ยินเสียงจักจั่น มันคือความเงียบที่สมบูรณ์ เหมือนทุกชีวิตรอบๆบ่อนี้ได้ตายจากไปหมดแล้ว คนนำทางชี้ทางลงให้ผม แต่ตัวเขาไม่ยอมลงไปด้วย ก่อนจะหันหลังกลับ เขาพูดกับผมว่า คุณอย่าอยู่ที่นี่จนตะวันลับขอบฟ้า และที่สำคัญที่สุด อย่าก้มลงไปมองเงาตัวเองในน้ำนานเกินไป เดี๋ยวเขาจะเรียกเอา แกเล่าว่า คนงานเหมืองสมัยก่อน หลายคนตกบ่อจมน้ำตาย ไม่มีใครได้ร่างคืน ชาวบ้านเชื่อกันว่า สีครามของน้ำมันไม่ใช่สีของแร่ธาตุ แต่เป็นสีของกระดูกและแรงปรารถนาของคนที่อยากจะพักผ่อน ที่ละลายรวมเป็นหนึ่งเดียวกับสายน้ำ ผมลงไปที่ขอบบ่อ ความรู้สึกแรกคือความเวิ้งว้าง ผมเริ่มถ่ายรูป มุมทุกมุมมันสวยงามไปหมด แต่ผมก็รู้สึกเหมือนถูกจ้องมองอยู่ตลอดเวลา ผมลองก้มลงไปมองเงาตัวเองในน้ำ น้ำมันใสจนน่ากลัว และวินาทีนั้นผมเห็นข้างๆเงาสะท้อนของผม มีเงาจางๆของร่างคนอื่นยืนอยู่ด้วย เป็นเงาของผู้ชายหลายคนในชุดคนงานเหมืองเก่าๆ ผมตกใจจนผงะถอยหลัง พอมองไปรอบตัวก็ไม่มีใคร และพอก้มลงไปมองในน้ำอีกครั้ง เงาเหล่านั้นก็หายไปแล้ว เหลือแต่เงาของผมคนเดียว ผมพยายามไม่คิดมาก แล้วส่งโดรนขึ้นไปถ่ายภาพมุมสูง ภาพที่ได้มันสวยจนลืมหายใจ แต่เมื่อผมเปิดฟังเสียงที่โดรนบันทึกมา ผมกลับได้ยินเสียงประหลาด เป็นเสียงฮัมต่ำๆ เหมือนเสียงเครื่องจักรเก่าๆที่กำลังทำงาน ปนกับเสียงถอนหายใจที่เหนื่อยล้าของคนหลายๆคน ผมเริ่มรู้สึกเหมือนถูกสะกด ผมวางกล้องลง แล้วเดินไปที่ขอบน้ำ ผมยืนจ้องลึกลงไปในผืนน้ำสีคราม โดยไม่รู้ตัว ผมลืมเวลา ลืมไปว่ากำลังทำอะไรอยู่ ในหัวของผมมันว่างเปล่า มีแต่ความรู้สึกสงบ มีความรู้สึกอยากจะพัก อยากจะก้าวลงไปในน้ำนิ่งๆนั่น แล้วปล่อยให้ร่างกายจมดิ่งลงสู่ความสงบนิ่งที่ก้นบ่อ โชคดีที่นาฬิกาปลุกที่ผมตั้งไว้ดังขึ้น ผมสะดุ้ง แล้วก็ต้องตกใจเมื่อพบว่า ตัวเองยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นมันนานเกือบสองชั่วโมง ผมตัดสินใจเก็บของทันที ที่นี่มันไม่ปกติ ผมต้องรีบออกไปก่อนตะวันจะตกดิน ขณะที่ผมกำลังเก็บเลนส์ใส่กระเป๋า ผมก็ทำฟิลเตอร์อันหนึ่งหล่น มันกลิ้งตกลงไปหยุดนิ่งอยู่ตรงขอบน้ำพอดี ผมสบถในใจ แล้วก็ค่อยๆเดินลงไปที่ขอบน้ำอย่างระมัดระวัง ผมคุกเข่าลง เอื้อมมือไปหยิบฟิลเตอร์ แล้วก็เผลอ ก้มหน้ามองเงาตัวเองในน้ำเป็นครั้งสุดท้าย แต่เงาที่ผมเห็น มันไม่ใช่หน้าผม มันคือใบหน้าของชายชราที่ผอมแกรงคนหนึ่ง ที่กำลังมองตอบผมขึ้นมาจากใต้น้ำ ใบหน้าของเขาดูสงบ แต่ดวงตาของเขา ดวงตาของเขาเบิกกว้าง และเป็นสีครามเดียวกับน้ำในบ่อ แล้วผมก็ได้ยินเสียงเรียก มันไม่ใช่เสียงที่เข้าหู แต่เป็นเสียงกระซิบที่ดังขึ้นพร้อมกันจากผืนน้ำทั้งหมด เป็นเสียงของคนที่เหนื่อยล้ามาทั้งชีวิต เหนื่อยมากแล้วใช่ไหม มาพักเสียเถิด ที่นี่สงบนัก ลงมาพักด้วยกันที่ก้นบ่อนี้ ผมรู้สึกถึงแรงดึงดูดมหาศาล มันไม่ใช่แรงกาย แต่เป็นแรงดึงดูดทางจิตวิญญาณ ความกังวล ความทะเยอทะยาน ความดิ้นรนในชีวิตที่ผ่านมา จู่ๆ มันก็รู้สึกหนักอึ้งและไร้ความหมาย ความคิดที่จะทิ้งทุกอย่าง แล้วจมลงไปในความสงบสีครามที่งดงามนี้ มันช่างหอมหวานเหลือเกิน ขาของผมเริ่มก้าวลงไปในน้ำเอง ช้าๆ น้ำมันเย็นเฉียบ เย็นจนเหมือนมีดแทง ความเย็นนั้นเองที่กระชากสติผมกลับมา สัญชาตญาณการเอาตัวรอดมันกรีดร้องขึ้นในหัว ผมสะบัดตัวและตะเกียกตะกายคลานหนีขึ้นมาจากขอบบ่อ ไม่กล้าแม้แต่จะหันกลับไปมอง ผมทิ้งฟิลเตอร์ ทิ้งขาตั้งกล้อง วิ่ง วิ่งอย่างเดียว ผมหนีออกมาจากที่นั่นได้ งานถ่ายภาพชุดนั้นของผมถูกตีพิมพ์ หลายคนชื่นชมในความสวยงามที่น่าเศร้าของมัน แต่ไม่มีใครรู้ว่า ผมเกือบจะต้องจ่ายค่าภาพชุดนั้นด้วยจิตวิญญาณของผมเอง วิญญาณที่ก้นบ่อนั่น พวกเขาไม่เคียดแค้น ไม่ต้องการทำร้ายใคร พวกเขาแค่อยากจะพัก และพวกเขาแค่เหงา พวกเขาไม่ได้จะฆ่าผม แต่กำลังจะมอบของขวัญ ของขวัญแห่งการพักผ่อนครั้งสุดท้ายที่แสนสงบ และสิ่งที่น่ากลัวที่สุด ไม่ใช่การที่พวกเขาพยายามจะลากผมลงไป แต่คือการที่มีอยู่ชั่ววูบหนึ่ง ที่ผมเกือบจะยอมรับของขวัญชิ้นนั้น ด้วยความเต็มใจ